เราจะไปแกงส้มพี่น้อง แกงส้มปลาเนาะ ทำสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาไปซื้อ เฮาสั่งให้เขาเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง มีน้ำมะขามเปียก มีน้ำพริก พริกแกงเฮาก็สิมีขมิ้น มีกระชาย หอมแดง กระเทียม กะปิ พริกเนาะพี่น้อง ก็มีน้ำตาล มีน้ำมะนาว เฮาใส่น้ำมะขามเปียกแล้วเฮาก็สิใส่บักนาวนำเนาะพี่น้อง ให้มันหอม แล้วก็ผักบุ้ง น้ำเฮาก็เดือดแล้วพี่น้อง เฮาก็จะไปแกงกันเนาะ เฮาก็สิใส่พริกแกงลงไปก่อน ใส่กะปินำพี่น้อง หอม ขมิ้น เครื่องแกงเฮาโขลกเองมันยังแซ่บพี่น้อง นี่ สิแกงตัวหนึ่งเนาะ แกงหนึ่งตัว มันใหญ่พี่น้อง หม้อเฮาเดือดก่อน พริกแกงเฮาโขลกเองมันก็อาจจะบ่แหลกนะพี่น้อง ใส่หอมแดงหลายๆ ยังแซ่บ จั่งซี้ล่ะมันจั่งได้ยำ พู้นนะ เฮาจะใส่ปลาลงไปเนาะ ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่แน่ เฮาก็สิปล่อยไว้ให้หม้อมันเดือดก่อนเนาะ ไม่คน ถ้าคนมันจะคาวพี่น้อง หม้อเฮาก็เดือดแล้วเนาะ เฮาคนได้พี่น้อง ตอนหม้อบ่เดือดคนบ่ได้เนาะ นี่ จะเติมเกลือเข้าไป ใส่เกลือพี่น้อง ก็จะปรุงกัน ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลยังบ่ฮู้ดอกพี่น้อง ใส่น้ำตาลเข้าไป ใส่ชูรสเข้าไป ปรุงนะพี่น้อง สีสันเป็นตากินเด้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมะขามเปียกพี่น้อง เฮาก็สิใส่น้ำมะนาว นำเนาะ เวลาปิดไฟแล้วจั่งใส่น้ำมะนาว ใส่ให้มันหอมพี่น้อง น้ำมะขามเปียก ใส่ผักบุ้งลงไป เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ แตกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ก็สิซิมเบิ่งเนาะพี่น้อง แซ่บ <coughs> ปิดไฟแล้วเราก็เอาน้ำมะนาวลงไปใส่หน่อยพี่น้อง มันหอมเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงส้มปลา แกงส้มปลาใส่ผักบุ้งเนาะ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อจ้า ก็แค่นี้เนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้นำแหน่เนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ แกงส้ม แกงส้ม